ห้ามลืมตานะ ลืมตาแพ้ฟาวนะ ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านทำได้ เพราะว่าทุกท่านเป็นผู้มีบุญอยู่แล้ว ทุกท่านมีความสามารถอยู่แล้ว สรุปกิจกรรมโครงการแล้วเรา ห้ามล็อกแรกเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี้นะ พระอาจารย์ท่านเดินจับ อยู่นะ ถ้าท่านล็อกแรกหรือว่า มองโน่นมองนี่ยังไม่สำรวม ท่านก็จะแพ้ฟาว โอกาสที่จะได้รางวัลก็ไม่ได้ เพราะท่านแพ้ใจตนเอง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะ